บตอนนี้เราจะอยู่กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel สำหรับวันนี้เราจะพาท่านไปชมกล้วยโดยแม่ใหญ่ตั้นคนเดิมที่หายไปนานหลายคลิปนี้แม่ใหญ่ตั้นว่างแล้วก็จะได้มา พาชมสวนกล้วยให้ชมหายคิดถึงกันนะครับอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แม่ใหญ่ตั้นเฮ็ดหยังมื้อเนี่ย
วันนี้ทำโอ้ยของหลายอย่าง
บ่
เออทำสวนแหละ
เป็นไดหายหน้าหายตาไปเรา แฟนคลับเขาคิดถึงว่าจังได
แฟนคลับเขาก็ถามอยู่แหละ
บ่เราคิดถึงลูกสาวหลาบ่ล่ะ
บ่เห็นยายตันที่หอดอยู่
บ่เห็นฮอดลูกสาวหลาปะไปเดี๋ยวให้ลูกสาวหลาเบิ่งได้คลิปเอาแล้วกันหาจะได้หายความคิดถึง
เขาถามหาอยู่ยายตัน
เอาทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เอาป่ะ
ยายตันป่วยบ่
นะครับแม่ใหญ่ตั้นพ่อสิมีเวลาจักหน่อยมื้อนี้ก็เลยพาไปถ่ายคลิป
ยายตันบอกว่า
ก่อนว่านี่มาทางนี้ทางนี้ลงนี่อันอย่างนี้ป่ะ
ถ้าว่ายายตันเขามาขายของ
ป่ะอ๋อเนี่ยล่ะพ่อช่วงนี้เพิ่นยังยากในเรื่องงัวเรื่องควายเรื่อง
เอ้ยเพื่อน
หลายๆอย่างเนาะเพิ่นมีงัวควายหลายโตเลยก็เลยเลี้ยงตัวนี้เลยพาชมกล้วยเห็นบ่ครับมะละกอจากต้นเดียวสามารถแตกกิ่งเป็นสาขาได้ครับเด้อเป็นถือว่าเป็นการเอาต้นมะละกอใหญ่ตัดป้ายแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมแล้วก็สิออกข้างออกซ้ายขวาเนาะ ลมมันก็ดูปานได้กล้วยนี่ถือว่ากล้วย 7-8 เดือนเป็นได
โอ้ยมันก็สวยงามแล้ว
ถือว่าสวยงามเนาะ
ลูกก็หลาย
บ่ถือว่ามีความสุขกับที่ได้ปลูกบ่ว่ามันต้นใหญ่ปานนี้
โอ้ยมีความสุขกับเมื่อยน้ำ
บ่อ๋อ
เพื่ออุ่นแล้วเพื่อเขาให้เขาเปิด
อ๋อ บ่
ใจเขามันก็
บ่เดี๋ยวสาๆนี่ติล่ะเดี๋ยวก่อนเด้อนี่เห็นว่ากล้วยนี่ครับกล้วยประมาณ 7-8 เดือนนะครับเด้อ7-8 เดือนที่ปลูกไว้ส่วนในแถวนี่จะเป็นกล้วยหนามหมดเนาะ
นาคบด
เราเป็นไดใส่ปุ๋ยใส่หยังในช่วงนี้เอาฟางเนาะเอาฟางปกคลุม
ใส่แล้วใส่ แต่ปุ๋ย
บ่
ขอกแหละปุ๋ย
อ๋อ
เพนี่บ่ได้ใส่
ครับ
ก็เอาเพื่อนทับ
ช่วงนี้คือเกี่ยวข้าวเสร็จก็โดยเฉพาะการเอาฟางมาคลุมต้นนะครับเด้อ
มาบกขี้ข้วยใส่ยัง
เอามาคลุมต้นก็ถือว่าเป็นสร้างความชุ่มชื้นแล้วให้ดินร่วนซุยแล้วก็จะมีไส้เดือนหรือขี้เจโรยเนาะเพิ่นสิเป็นทำบอนเพิ่นสิ พรวนดินให้อยู่ใต้ดินแล้วทำให้เฟืองฟางมันเน่าแล้วก็ ทีนี้เขาก็เอาขี้งัวขี้ควายมากบอีกเทื่อนึงก็จะสามให้กลนต้นกล้วยเขาสิสอบเลยครับโดยเฉพาะขี้วัวขี้ควายนี่ครับ
ข้วยขี้งัวถมแล้ว
ถมแล้วก็ได้เห็นว่ามันออกนอให้ออกนอนี่หลายแห้ง
เอาเพื่อนทับ เอาเพื่อนทับที่หลังเอาเพื่อนทับหลัง
ออกนอนี่ นี่เด้อใส่นี่แม่แต่ตะกุดเนี่ยใส่ เนี่ย เนี่ยใส่นี่ครับแต่ตอนช่วงนี้แฟนครับเพิ่นได้ติดต่อมาขอซื้อก็บางท่านก็รอไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวบางท่านก็สิทยอยส่งให้นะครับ
เดี๋ยวเยอะแยะอีดอกลูก
ก็สิมีให้เรื่อยๆแล้วแต่ว่า ขอรอจังหวะก่อนครับเพราะว่านอกกล้วยอยากให้มันเติบโตแข็งแรงกว่านี้ก่อนเนาะ นี่ครับบรรยากาศที่เฮาเก็บมาฝากเนาะ
สวยสวยแล้วก็จะพื้นนั่นละว่าหันมันนำก็
บ่โอ้
บ่ได้เฮ็ดเอา
บ่ เรา
น้ำเยอะแยะ
ช่วงนี้ได้ขายหน่วยมันบ่
โอ้ขายเยอะแยะเลยนี่บ่มมาอยู่สิขายมื้อวันอาทิตย์นี่
บ่ บ่ ที่ขายวันที่เนาะไปบ่มไปจะเครือ
บ่มใบสองเครือ
บ่มไปสองเครือเนาะนี่เนาะ
ไปเรื่อยๆแล้วตามขันของเขา
อ๋อตอนนี้ขายไอ้ราคาเป็นยังไงเนี่ย
ราคาดีโพด 40หวีละ 40 บาท30
เนาะ 45
บาทลงมา
แล้วก็5-60เนาะถ้าแม่นลูกใหญ่
หวีใหญ่มันก็50 60
หวีใหญ่ 60 เนาะหวีน้อยก็
ตามขั้นตอนตามกลางก็40
30-40เนาะก็ถือว่าเป็นการ
30
พึ่งตนเองในเชิงเศรษฐกิจในเรื่องของการชุมชนเนาะก็ถือว่าหลังจากที่น้ำท่วมไป
โอ้ แซ่บหอมมันหอมตัวมันหอมเลย
หลังจากที่ติดที่น้ำท่วมไปก็
มันเหนียวมันหอม
ทำให้ชุ่มชื้นเนาะถือว่า แม้ตอนช่วงน้ำท่วมเขาก็ลุ้นว่ายันกล้วยเพิ่นเสียเพิ่นตายนี่ที่เป็นนี่ปลูก 2 ปีครับปลูก2ปีเพิ่นให้ลูกให้คือ
เราไม่ธรรมดาเลย
ให้นอหลายอยู่
ตั้งแต่สีทอง
ก็ถือว่า รอเพิ่นแข็งแรงก่อนเฮาจังสิอันนี้แม่ใส่ปกใส่นี่ใส่ เนี่ยนะครับโซนนี้นะครับเด้อเอาพาทุกท่านมา
ก็เลยแต่มันนี่ดิ
ชมบรรยากาศมาทางนี้มาทางพี่ ในยามเย็นๆเนาะช่วงนี้ก็เขาหน้าหนาวเขายังแน่เฮาก็รักษาสุขภาพไว้นะครับเพราะว่า
แม่
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ
บางบ่แดงนะห้างบางนี่โอ้นั่งบางม่วงเลย
เปลี่ยนแปลงเป็นหยังหลายก็รักษาสุขภาพกัน
เราบางม่วง
แม่ยายตันเพิ่นพาชมในยามเย็นๆเนาะพาชมสวนก็ถือว่า
นั่นห้างบ่แดงข้างหลังนั่น
เป็นว่าเป็นอู้บักพร้าวเป็นจังได๋หนูบัก
ครบเลย ข้าวก็มี
พร้าวโอ้บักพร้าวปีนี้
โอ้ยเอาลงลายเลย
บ่
ใช่
บักพร้าวดกอยู่เนาะ
จะเอาลงอีกมื้อ อื่นจะเอาลงอีกอยู่
ว่าดกอยู่ดอกสิว่าเฮามา
เผาเขาสั่งหลาย
ธุระมาหยังด่วนเนาะก็เลยอาศัยโอกาสที่มาเก็บภาพบรรยากาศมาเก็บมาฝากเนาะอันนี้บักกอกนะครับเด้อภาษา
ประกอบ แล้วเก็บ
อีสานถ้าเป็นมือเขาว่าบักเงกก็จังซี่ เป็นบักกอก
กรอกน้ำ
อันนี้ก็เป็นชมพู่ไต้หวันกำลังเติบโตเนาะฝรั่งก็เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นบักกอกน้ำ
ฝรั่งทายใจหน่วยฝรั่งไง
อันนี้
หน่วยฝรั่ง
นะ อันนี้เป็น ไอ้ เนี่ยหน่วย ไอ้ นี่ครับฝรั่งไอ้ตัวเนี้ยลองดินี่มันผมมันเก็บได้ตัวนี้
ว่าสิเก็บหมู่อื่นนั่นแหละว่าสิลองไปเก็บไปหลายโอ้ยว่าท่านพอเก็บแล้วว่าท่านฟอง
นี่เห็นไหม เดี๋ยวได้ เก็บแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเป็นฝรั่งเป็นนี่เป็นฝรั่งสาลีเนาะสาลีทอง
แซ่บนั่น กรอบ
เป็น เป็นที่หลายเม็ดเนาะ
กรอบดิ ไรเม็ด
หลายเม็ด
กรอบ แซ่บ
อ่ะไปตั้งพุ่นไปตั้งพุ่นไปตั้งนอกตั้งพุ่นระวังเหยียบนี่เด้อมีตันเพื่อว่า เรานอกกล้วยถือว่าไอ้ที่อีกจักมือที่ใส่ปุ๋ยขี้งัวนี่
อุ้ยทิ้งหัวกบหมดแล้ว
ก็หมดแล้วแม่นบ่
เอาเพื่อนกบใส่หมดแล้วนี่
ปุ๋ยขี้งัวเมื่อกี้ก่อนอันนั้นเอาปุ๋ยขี้งัวใส่แล้วก็เอาฟางคุ้มอีกถือว่าเป็นการทำให้ดินร่วนซุยเนาะครับเนาะก็ถือว่า
ใส่หมดแล้ว แล้วก็เอาเพื่อนเนามาใส่ เอาเพื่อนมาคุ้มมันแล้ว
เป็นการใส่ภูมิปัญญาในการรักษาหน้าดินรักษาพื้นดินให้มีการร่วนซุย
คุณใส่หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เมื่อดินร่วนซุยก็มีอากาศ
เอาเพื่อนมาใส่เอาเพื่อนมาคุมมันซุ่ม
เมื่ อมี อากาศก็ทำให้ ดินมัน บ่แน่นก็ทำให้ต้นไม้มันได้
เดี๋ยวก็แข็งแรงแล้ว
รับธาตุสารอาหารอย่างดีนะ เป็นยังไงตรงทั้งนี้
ตัวนี้เดี๋ยวมันก็สอดเอาหลายอยู่ดอกนี่มันต้นมันก็สอดแล้วล่ะ
บ่โอ้ ทั้งนี้ ก็เป็นกล้วยหักมุกนะครับเด้อกล้วยหักมุกเดี๋ยวเอาไว้ปิ้งเป็นปิ้งกล้วยหักมุกอยู่ในโซนนี้โซนนี้ก็สิเป็นกล้วยหักมุกเนาะครับ ไปสนใจกล้วยหักมุกก็คอยติดต่อมาอีกทีนึงเด้อครับนี่กล้วยหักมุกครับ นี่ ถือว่าพาทุกท่าน
ชอบเบิดแล้วมันพอเบิดเลย
ชมเนาะ พาทุกท่านมาชมเดี๋ยวก่อนยืนหันก่อน นี่ก็ต้นทุเรียนเฮากำลังเติบโตปลูกได้ประมาณ
นั่นนั่นหน่วยใหญ่ๆนั่นหน่วยใหญ่ไทย
7-8 เดือนเนาะต้นประมาณศอก
ไทยที่ได้พันใหญ่เนี่ย
อ๋อเนี่ยสีดาพันธุ์ใหญ่ โอ้ลูกมันเกือบแก่แล้วยังบ่แก่นะ
แก่แล้วแก่บ่
โอ้เน่าเน่าเน่าไปครึ่ง
ห่วยคือวายกันเนาะ
บ่แม่นว่าเน่าเน่าเน่าอีหลี
โอ้เสียของ
นะถือว่าอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไปเนาเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ห่วยห่วย
เอาสำหรับคลิปนี้เฮาพาชมกล้วยตอนยามค่ำเนาะแต่เวลาเร่งรีบเ
เอาเชียงคำ
ป็นจังไดแหน่
โอ้ยสวยงาม
สวยงามเนาะ
สวยงามลูกมันก็แบบว่างาม
ถือว่าเวลาเฮาจำกัดเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายรายละเอียดมากมายก็พอหายคิดถึงสำหรับแฟนคลับเนาะ
ห่วงว่าสิคำไปคำไปจ้ะ
สำหรับมายืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อน
หลายอย่างหลายเนี่ย
สวัสดีแฟนคลับก่อนว่า นี่สำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปพาชม สวนกล้วยในเวลาค่ำๆกับแม่ใหญ่ตันคนเดิมคนเก่าที่เพิ่นหายไปหลายคลิปหลายเนี่ยเป็นจงจังหวะนี่เพิ่น เอาเวลานี่มาให้เฮาถ่ายอันนี้เนาะ ก็ถือว่าอย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้กำลังใจแม่ใหญ่ตันให้ด้วยครับสำหรับในคลิป ต่อไปเฮาสิมีหยังเดี๋ยวคอยติดตามตอบต่อไปนะครับเด้อว่าแม่ใหญ่ตันเพิ่นสิมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่กันฟังเนาะถือว่าเป็นการนำเสริมภูมิปัญญา แล้วก็การพึ่งตนเองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเฮาเพื่อให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพตามวิถีของคนในชนบทที่เพิ่นพึ่งพา นอกเพิ่นบ่ได้มีวัตถุแต่ว่าเพิ่นพึ่งพาในเรื่องของเกษตรกรรมเป็นหลักตามบรรพบุรุษตามพ่อตามแม่ที่สืบต่อกันมาเขาพอสมควรแก่เวลาเนาะครับสำหรับคลิปในการพานำชมสวนกล้วยโดยแม่ใหญ่ตันของเฮามื้อนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับปูนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมในฝากอย่าลืมอย่างนะกดไลค์กดแชร์อย่างนะ
เออเขาเลยก็แซ่ดูยายตันเฮ็ดยังในสวนในสวนล่ะ
เอามือลงเอามือลง เอามือลง สวนเด้อปูน
หัวในสวน
ปิดปิดปิดดิปิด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 หน้ากล้องดิ